วันนี้ปุ๋ยเนปจูนพาลงใต้มา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มาชมแปลงสวนปาล์มพันธุ์ซีราด อายุ 6 เดือนนะครับ บ้านบ่อน้ำผุดตำบลถ้ำสิงขอน อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ใช้ปุ๋ยเนปจูนมาตั้งแต่รองก้นหลุมนะครับ มาถึงตอนนี้อายุได้ 6 เดือนนะครับ แตกยอดสร้างใบต่อเนื่องนะครับ โตต่อเนื่องและโตเร็วมากด้วยครับ นะครับ ใบใหม่ยังไม่เพลาดเลยนะครับ แตกยอดแล้วครับ นี่ครับ ใช้ 17-33 ทุก 25-30 วันนะครับ จะได้ต้นโตเร็วแข็งแรง อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เริ่มตั้งโคนแล้วนะครับ